กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญร่วมงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยบริเวณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายนจะได้พบกับนิทรรศการและกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายด้านข้าวที่จะมาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้ชมชิมช็อปกันภายในงาน กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงาค่ะไปดูเรื่องของปาล์มน้ำมันซึ่งราคาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะคะแต่ว่าทางด้านของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเนี่ยหรือว่ามกอชเขาก็มีการควบคุมคุณภาพมาตรฐานของปาล์มน้ำมันด้วยเช่นเดียวกันไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่ง สามารถนำไปใช้เพื่อการบริโภคและทางด้านพลังงาน ซึ่งมีแนวโน้มการเพิ่มพื้นที่ปลูกมากขึ้น ตามกระแสความต้องการพลังงานทดแทน แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังประสบปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการผลิตและการจัดการสวนไม่เต็มประสิทธิภาพ
ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการยกระดับทั้งคุณภาพทั้งมาตรฐานในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตต้นทุนนะครับรวมทั้งการทำให้ได้คุณภาพความปลอดภัย และก็เกณฑ์กำหนดต่างๆ ตามที่ตลาดโลกต้องการนะครับ ทางกระทรวงเกษตรก็เลยให้ทางมกชเนี่ยจัดทำมาตรฐานขึ้นมาเพื่อยกระดับกระบวนการผลิตนะครับ โดยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตปาล์มน้ำมันระดับเกษตรกรเนี่ยเราจะ ออกมาตรฐานไว้เป็นสองระดับนะครับ ระดับแรกเราเรียกว่ามาตรฐาน จี เอ พี ปาล์มน้ำมันนะครับ ซึ่งก็จะมุ่งเน้นในการผลิตปาล์มน้ำมัน ให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ส่วนอีกฉบับหนึ่งจะเป็นมาตรฐานเราเรียกว่ามาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน ซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลก ที่ต้องการปาล์มน้ำมันที่ผลิตโดยกระบวนการที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้ก็ได้นำมาตรฐานสองฉบับนี้ไปส่งเสริมแนะนำให้เกษตรกรปฏิบัติครับ
จังหวัดพังงาถือเป็นแหล่งปลูกปาล์มน้ำมันที่สำคัญแห่งหนึ่ง โดยพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพภูมิอากาศมีความเหมาะสมในการปลูกปาล์มน้ำมัน และเกษตรกรมีการรวมกลุ่มเพื่อขยายผลผลิต มกอช ได้จัดทำโครงการยกระดับเกษตรกรต้นแบบตามมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมัน และน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อให้เกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และเตรียมความพร้อมสู่การดำเนินการตามมาตรฐานปาล์มน้ำมันยั่งยืน
วันนี้โครงการของเราก็ได้พัฒนาการทำปาล์มโดยมีการผ่านระบบ จี เอ พี เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พัฒนาสู่นะคะ ปีนี้ก็คือทางมกช.
มาส่งเสริมให้เราได้รับการยื่นขอรับรองนะคะ เพื่อทำระบบ อาร์ เอส พี โอ ปาล์มน้ำมันเป็นเจ้าแรกของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ สาเหตุที่ทำให้การพัฒนาปาล์มยั่งยืนของกลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากจะมีบุคลากรเกษตรกรนะคะ ช่วยกันขับเคลื่อน ก็จะมีทีมงานภายใต้กรรมการนะคะ กรรมการเราก็จะแบ่งเป็นกรรมการด้านการจัดการภายในสวนตั้งแต่เริ่มแรกของการเริ่มการปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ ตลอดจนกรรมการที่ดูแลด้านการจัดการสวนเพื่อให้คำแนะนำนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีกรรมการที่ทำหน้าที่สำหรับด้านการคัดปาล์มคุณภาพภายใต้มาตรฐานมกช ฉะนั้นความสำเร็จเหล่านี้ เรามา ร่วมมือกันภายใต้บุคลากรต่างๆ ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งนะคะ ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับที่ดีมากจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ซื้อปาล์มน้ำมันจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่าค่ะ เรามาดู คุณภาพของปาล์มที่เราจะสังเกตถึงการที่จะได้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะคะ หลังจากเริ่มแรกเราก็จะมาดูก่อนว่า มีผลร่วงใต้โคนปาล์มนะคะ อย่างน้อยต้องมากกว่า สิบ เมตรขึ้นไปนะคะ จะถือว่านี่ค่ะ ผลนี้ มากกว่า สิบ เมตรขึ้นไป นี่ถือว่าเราเป็นปาล์มที่ได้มาตรฐานที่เราสามารถทำการตัด ปาล์มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆนะคะ ทีมงานที่ตัดปาล์มคุณภาพกัน ว่าเขาจะเริ่มการตัดปาล์ม ด้านบนเนี่ยค่ะ ที่ได้ความสมบูรณ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ น้องเดี๋ยวเริ่มดูเลย วิธีในการดูปาล์มนะคะ จากที่เรารวบรวมจากเกษตรกร ปาล์มที่เข้าเกณฑ์มาตรฐานมกชหรือการทำปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะคะ ก็คือ โดยทั่วไปจะมีความสมบูรณ์ของทลายปาล์มนะคะเนี่ยค่ะ จะมีน้ำหนักตั้งแต่ สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป เมล็ดจะอูมเป่งนะคะ มีความสุขสมบูรณ์เกือบ ทั้งทลายนะคะ ทั้งด้านหน้า ด้านหลังด้านข้าง ขั้วก็ต้องไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ปริมาณระหว่างทลายและขั้วต้องสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็สอดคล้อง นี่เป็นปาล์มลักษณะที่มีความสมบูรณ์นะคะ ส่วนเรามาดูปาล์มที่ ไม่สอดคล้องมาตรฐานมกช และยังไม่ผ่านเกณฑ์ความสมบูรณ์นะคะ เช่นทลายนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าความสุกนะคะ หรือเมล็ด ความเป่งของเมล็ดจะลีบนะคะ ความสุก ก็ยังไม่ทั่วทั้งทลายนะคะ เราจะเห็นความมันของน้ำมันนี้ยังไม่เต็มที่นะคะ ฉะนั้นจุดตรงนี้ที่เรารวบรวมปาล์มคุณภาพ หลังจากได้รับซื้อมา เราจะมาคัดเกณฑ์โดยการให้เจ้าหน้าที่คัดเกรดออกเป็นสองส่วน ปาล์มดีและคุณภาพดีเลิศเราจะส่งสู่ โรงงานอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ
เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ฉบับที่หนึ่งคือ จี เอ พี ปาล์มน้ำมัน หรือว่าถ้ามีความพร้อมจะเข้าสู่ฉบับที่สองคือปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะครับ ก็จะเกิดผลเกิดประโยชน์ในการที่จะ ยกระดับทั้งคุณภาพทั้งมาตรฐานนะครับทั้งได้ตามข้อกำหนดที่ลูกค้าต้องการนะครับรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนการผลิตนะครับจะทำให้มีความสามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลกสำหรับปาล์มน้ำมันครับ